ครับวันนี้เกิดกับคนอีสานนะครับวันนี้ลื้อแบบครับเด้อเที่ยวแล้วหมู่บ้านนี่ครับ เที่ยวแล้วหมู่บ้านนี่ครับ ลื้อแบบนะครับนี่เมืองนะครับก็ รถเครื่องกำลังสิแลนหาบนโค้งอยู่ครับ นะครับ เที่ยวแล้วหมู่บ้านนี่ครับสิบแปดเมตรนะครับเนาะ เมืองครับ แล้วครับ ซอยกันนะครับครับเมืองนะครับเนาะ เมืองครับนะครับแปดเมตรนะครับเด้อ เอาขีดปูนสีเหลืองออกนะครับนี่ ขีดปูนสีเหลืองออกเอาวัดเอานัดเอาออกหมดครับจะดียังเอาอย่างออกครับ เมืองนะครับ เรือหอยมดก็เหลือแต่หัวปูนอ่อนต้นละครับวันนี้ เท่แล้วหมู่บ้านนี่นะครับว่า สิบแปดเมตรครับทั้งหมดสิบแปดเมตรเนาะ นี่ครับ ทางนี้ก็ว่างก็เราเห็นแบบว่างก็เราครับพี่ เมืองเมืองไปเรื่อยครับ
เด้อเด้อพี่น้องมาลือแบบนะครับเด้อ
เอาสั่นละอ่ะ กูได้ว่าเฮ็ดกูนั่นนะ เมืองครับ แล้วบอกว่าเนี่ยก็เอาให้มันแล้วครับนี่เบิ่งเถอะ หมู่คนกับพันกันพากันเฮ็ดตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มอยู่ครับ เฮียแตกเฮียแตนมันเรือทางทะเลครับ กำลังสิมาครับ เรือถึงทะเลครับเรือของแข้งครับ นะครับเฮ็ดจนว่าเฮียแตกเฮียแตน โลโซเนี่ยครับผมใต้เนี่ย อยากเป็นเที่ยแล้วครับลืมแบบเลยครับ เมื่อหัวหน้าก็นั่งนั่งปึ๊บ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 เดี๋ยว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  เดี๋ยวหัวหน้ามันสิมาเบาตาเบาตาอยู่ดิ เอาละ
哎，跟
เออเออเต็มเชื่อ
你跟他们四个先下去帮忙装。
ครับครับใช่ครับ พากันทุบแบบยังไปเรื่อยนะครับ ก็นะ นะครับ ไหนครับ ลบลบครับ ลบไปยังไงเลยลบครับมือนี้พากันทุบแบบยังวัดนะครับนี่ คุณครับ เออ มึงครับ ว่าครับคือแบบคือยังก่อนนี่ลูกสิลูกสลิงนี่ออกครับเอาเล็กตัวนี้ออกครับ มึงไปครับ มึงหัวหน้าคนก็ยึดปกเก็บปกเก็บอยู่ ครับ สูงสิบแปดเมตรครับสิบแปดเมตรทั้งหมดครับ สิบแปดเมตรครับทั้งหมดนี่ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วคุณจะลื้อแบบตัวอย่างนะครับเนาะ ครับเกิดก็เกิดคนอีสานนะ แรงงานไทยไต้หวันครับคือไต้หวันครับ ครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเด้อครับสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ